titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เป็นอีกครั้งที่ได้มีโอกาสได้พูดคุย เกี่ยวกับเรื่องราวของสองหนุ่ม ในฐานะคู่ซีพีในอันดับต้นๆในวงการบันเทิง เป็นเรื่องจริงที่จะบอกว่า ซี พี ของป๋อจวินอี้เซียว เป็นที่นิยมมากที่สุด เขาเป็นจักรพรรดิคนเดียวในวงการบันเทิง ทุกคนรู้ดีว่า ใครและใครคือ ซี พี พวกเขาได้รับการค้นหานับครั้งไม่ถ้วน มาเนิ่นนานแล้ว และยังมีผู้คนมากมายพูดถึงพวกเขา จนถึงตอนนี้ เป็นเวลากว่า สาม ปีแล้ว ที่ช่วงธุรกิจของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ ในเรื่องเฉินชิงลิ่งออกอากาศ ในเวลานั้น การโปรโมท ซี พี สำหรับละครที่จะออกอากาศ เป็นเรื่องปกติมากในวงการบันเทิง ดังนั้น การปล่อยคลิปวิดีโอสั้นๆ ของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย จึงมีความสำคัญมาก เพื่อดึงดูดให้ผู้คนจำนวนมากสนใจ และติดตามละครมากขึ้น แต่การมีอยู่ของ ซี พี นี้ไม่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาของพวกเขาในปัจจุบัน ดังนั้นจึงมีศิลปินมากมายในวงการบันเทิงในประเทศ ที่มีความกระตือรือร้นที่จะรื้อถอน ซี พี เก่าออกไป หลังจากการออกอากาศเสร็จสิ้น เพื่อให้ผู้คนสามารถมีส่วนร่วมกับคู่ ซี พี ใหม่ๆ ในละครเรื่องใหม่ๆที่พวกเขาร่วมมือด้วย ในภายหลังได้เร็วขึ้น แต่หวังอี้ป๋อและเซียวจ้าน พวกเขาไม่เคยต่อต้านหรือโจมตี ซี พี เอฟ BoJunYiXiao มาหลายปีแล้ว และไม่มีการรื้อถอน ซี พี นี้อีกด้วย ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ที่เพียงพอแล้วสำหรับแฟนๆ ซี พี ป๋อจวินอี้เซียวว่า เซียวจ้านและหวังอี้ป๋อเหมือนการมีอยู่ของป๋อจวินอี้เซียว เป็นเพราะคนที่ชอบป๋อจวินอี้เซียว เป็น ซี พี เอฟ ที่อวยพรพวกเขาอย่างจริงใจ เพราะพวกเขาได้พูดความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงอยู่พร้อมกับทุกคนที่นี่ ไม่ว่าจะล้างหรือเคาะอย่างไร ก็มีเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้น ที่จะยืนยันใน ซี พี ป๋อจวินอี้เซียว แม้ว่าในค่ำคืนของเหวยปอไนท์จะจบลงอย่างงดงาม แต่การพูดคุยเกี่ยวกับสองหนุ่มสุดยอดสตรีมเมอร์อันดับต้นๆ อย่างเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ ก็ไม่เคยลดลง และยังคงดำเนินไปอย่างเต็มที่ บางคนได้แสดงความยินดีกับหวังอี้ป๋อที่ประสบความสำเร็จในการเข้าสู่หน้าจอขนาดใหญ่ บางคนยกย่องเซียวจ้านสำหรับสุนทรพจน์ ไอ คิว และ อี คิว ที่สูงมากของเขา แต่ก็ยังมีบางคนที่ดุเซียวจ้านว่ากำลังจิ้นกับหยางจือ พอสักพักแฟน ซี พี ของป๋อจวินอี้เซียว ก็กลบข่าวนี้อีกครั้ง ดังนั้นไม่ว่าจะมี ซี พี ใหม่ๆสำหรับพวกเขาเกิดขึ้นมากมาย ในระหว่างละครออกอากาศ แต่ทุกอย่างก็ต้องพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ให้กับป๋อจวินอี้เซียว ซึ่งเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะสิ้นสุดตรงไหน แต่เช่นเดียวกับหยดน้ำที่ไหลลงสู่ทะเล ในที่สุดแล้ว จุดที่น่าสนใจของการสนทนาทั้งหมด จะตกอยู่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองคน มันเป็นครั้งแรกในรอบสามปีที่พวกเขา ไม่ได้อยู่บนเวทีเดียวกัน ไม่มีปฏิสัมพันธ์กันแม้แต่ครั้งเดียว และคนสองคนที่ดูเหมือนว่าจะไม่เคยพบกัน เหมือนมีเส้นขนานที่ต่างก็มีความสุขมาก ในเส้นทางที่พวกเขาต่างเลือกเดิน เมื่อกล่าวถึงข้อเท็จจริงที่ว่า หลังจากเวลาผ่านไปกว่าพันวันและคืน เรื่องราวของพวกเขาล้วนแต่เป็นจุดที่น่าสนใจอย่างมากค่ะ เป็นเรื่องยากที่จะป้องกันไม่ให้จักรวาลเล็กๆ ของผู้คนระเบิดในสนามเดียวกันได้ แฟนๆที่ช่างสังเกตบางคน พวกเขาได้รวบรวมหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นความเหมือนกันของพวกเขาทั้งสองคน เช่น สวมชุดเดรสยาวเพียงชุดเดียวในการแสดงทั้งหมด ในงานเหวยปอไนท์และชุดของเซียวจ้านก็ถูกเปิดเผยว่า มาจากแบรนด์ชุดแต่งงานระดับไฮเอนด์และรองเท้าของหวังอี้ป๋อ ก็เป็นรองเท้าพรีเวดดิ้งซึ่งเป็นรองเท้าสำหรับสวมใส่ในงานแต่งงานอีกด้วย ดังนั้นบางคนจึงคิดว่าเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับการแต่งงานที่เป็นความลับ แต่ก็มีเสียงอื่นๆได้ออกมาปฏิเสธในทันที และเชื่อมโยงสไตล์สีดำของหวังอี้ป๋อและสไตล์การปักของเซียวจ้านกับสาวงามอีกสองคนตามลำดับ นอกจากนี้ยังมีคนปล่อยข่าวว่า เมื่อเซียวจ้านเข้ามาในงานหวังอี้ป๋อก็ยิ้มอย่างมีความสุข และแม้แต่คุยกับผู้กำกับต้าเผิงที่อยู่ข้างๆเขา ว่าเขากำลังพูดถึงเซียวจ้านอีกด้วย ซึ่งเป็นการอ่านจากปากของหวังอี้ป๋อของแฟนๆ แต่เสียงคัดค้านก็พูดขึ้นทันทีด้วยความโกรธว่า วิดีโอนี้ถ่ายนอกบริบท หวังอี้ป๋อไม่ได้แสดงกิริยาเจ้าชู้ออกมา อย่างที่ทุกคนกล่าวหา บางคนบอกจากการอ่าน ปากของเซียวจ้านว่า เซียวจ้านรีบถามเจ้าหน้าที่ในตอนท้ายของรายการว่า หวังอี้ป๋ออยู่ที่ไหน คำพูดนี้ได้สร้างความคลั่งไคล้ให้กับแฟนๆ ซี พี จำนวนมาก ในทันที แต่ก็มีข้อโต้แย้งกลับมาว่า สิ่งที่เซียวจ้านพูดก็คือ ทำไมรถยังมาไม่ถึง ซึ่งทั้งหมดนี้ เราจึงไม่สามารถสรุปได้ว่า เรื่องไหนเป็นเรื่องจริง และเรื่องไหนเป็นเรื่องเท็จ ดังนั้นไม่ว่าจะเคาะหรือล้าง ป๋อจวินอี้เซียวจะนั่งอยู่ในใจของแฟน ซี พี ป๋อจวินอี้เซียวอย่างมั่นคง สำหรับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เป็นเพราะพวกเขาเชื่อมั่นว่า ป๋อจวินอี้เซียวจะไม่หวั่นไหว และถูกพรากไปจากพวกเขา ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น สิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขามั่นใจก็คือ เซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ พวกเขาไม่เคยปฏิเสธข่าวลือใดๆ เกี่ยวกับ ซี พี ป๋อจวินอี้เซียวเลย บางคนบอกว่าสองคนนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ต่อต้านการเสแสร้ง และเป็นผู้เชี่ยวชาญเล็กน้อยในการปัดเป่าข่าวลือ สำหรับหวังอี้ป๋อ นับตั้งแต่เปิดตัว เขามีเรื่องอื้อฉาวเล็กๆน้อยๆ ไม่น้อยกว่าหนึ่งโหล ที่ได้รับการหักล้างข่าวลือที่มีคุณภาพสูง และความเร็วนั้นยอดเยี่ยมเพียงใด เมื่อถ่ายโฆษณาได้มีเงาของผู้หญิงในชุดสีแดง ในวงของแหวน มีคนบอกว่านี่คือแฟนใหม่ของหวังอี้ป๋อ เมื่อข่าวนี้กำลังจะลุกโชน พวกเขาก็ถูกลบล้างด้วยความเร็วแสง จากหวังอี้ป๋อในทันที เมื่อไม่นานมานี้ มีคนเพิ่งกำกับเอง และแสดงเองว่า เธอได้ให้กำเนิดลูกของหวังอี้ป๋อทางอินเทอร์เน็ต ข่าวนี้ได้สร้างความตื่นเต้นยังไม่ผ่านพ้นไป และหวังอี้ป๋อก็เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายโดยตรง และฟ้องอย่างเป็นทางการในข้อหาหมิ่นประมาท ดูเหมือนว่าหวังอี้ป๋อคูกายจะสามารถหักล้างข่าวลือ และสามารถตัดเรื่องยุ่งเหยิงได้อย่างรวดเร็ว เรียบง่ายและเรียบร้อย ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และถอนรากถอนโคนอย่างไม่เหลือเยื่อใย สำหรับเซียวจ้าน เขาได้ฟ้องแก๊งเหล่านี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้ว และก็สามารถชนะคดีได้ทุกครั้ง ข่าวลือทุกชนิด ถูกจับได้ก่อนที่พวกเขาจะทันได้ขึ้นฝั่งเสียอีก ละครทุกเรื่องของเขาที่กำลังจะออกอากาศ เขาจะปราบปรามเกี่ยวกับเรื่อง ซี พี ในละครล่วงหน้า เพื่อตัดปัญหาที่จะตามมาในภายหลัง แต่สิ่งที่แฟน ซี พี ไม่สามารถออกจากหลุมนี้ได้เลยก็คือ พวกเขาทั้งสองคนไม่เคยหักล้างข่าวลือใดๆ เกี่ยวกับBoJunYiXiao แม้ว่าเราจะเปิดโทรศัพท์มือถือ เพื่อดูวิดีโอขนาดเล็ก บทความขนาดเล็กๆ และบทวิเคราะห์ข่าวลือทุกประเภท จากปรมาจารย์แห่งข่าวลือทุกสาขาอาชีพ บางคนวิเคราะห์จากช่วงเวลา โดยกล่าวว่าเทียนเทียนซางพร้อมที่จะเคลื่อนไหวและสนับสนุนพวกเขาเมื่อแรกพบ บางคนได้เริ่มต้นจากเกร็ดเล็กๆน้อยๆของเฉินชิงลิง โดยบอกว่าพวกเขากำลังมีความรัก และบางคนได้ใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆ เป็นหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นสร้อยกระดูกเส้นเล็ก แหวนมงกุฎ ไมโครโฟน เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลขเช่น สอง สาม และ แปด ห้า ทุกชนิด รวมถึงการอ่านปากจากการซูมทุกระยะ และออนไลน์ต่อๆกันไป นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ทุบตู้เสื้อผ้า กระเป๋าเดินทาง และพนักงานที่ติดตามของพวกเขาอีกด้วย สิ่งเหล่านี้ได้กระตุ้นความคิดเห็นของผู้คนมากมายนับไม่ถ้วน แต่ก็ยังมีคนกระโดดออกมาหักล้างข่าวลือว่า สิ่งเหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องกับทุนทั้งหมด หวังอี้ป๋อและเซียวจ้านต้องการแฟนๆจำนวนมาก เพื่อดึงดูดเงิน ดังนั้น พวกเขาจึงยอมรับมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สองคนนี้เป็นเพียงหนึ่งในนั้น ที่อยู่ในระดับเพดานของความบันเทิงในประเทศแล้ว และพวกเขาจะเสี่ยงต่อบุคลิกที่อ่อนน้อมถ่อมตน และดึงดูดแฟนๆ อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีผู้คนนับล้านคน เชื่อในบุคลิกภาพ และคุณภาพที่ชัดเจนของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ เชื่อในความกระตือรือร้น และความดื้อรั้นในการทำงานหนักของพวกเขา ทีละขั้นจากจุดต่ำสุด เชื่อในความปรารถนา และการแสวงหาความสุขที่พวกเขานำมาสู่ผู้คน แต่สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองคนนั้น จะทำอย่างไรในอนาคต พวกเขาก็บอกว่าขี้เกียจเกินไปที่จะกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของพวกเขา ปล่อยให้พวกเขาจัดการกันเอง เราแค่ต้องส่งความปรารถนาดีของเรา ให้พวกเขาเท่านั้นก็พอ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ